ลุกเลยลุกเลยลุกไป
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าใจเราโดนหัวใจ อยากบอกให้เธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน กรุณาไหมรู้มันไม่ดีไม่นาน เชื่อ เลยแค่รอ จะเป็นตัวดูเฉย จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาจากและเธอ อยากบอกจังเลยจึงไปให้รีบโทรหาเขาด้วยนะ เบอร์โทรหนึ่งจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่รอ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ใจคน เธอได้ที่ว่า รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเท่าไร ไอ้ใจและใจยังมีไว้บอก เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า One two three ฉันจะรักเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่รอ เพียงนะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตั้มและอ้นเดอะสตาร์เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันบ่อยมากเลยทีเดียวนะฮะ
เจอกันบ่อยมากเลยครับพี่เราเจอกันบ่อยมากเลย
ครับผม ครับผมอ่ะ
ขอขอหมวกให้ผมมีชีวิตรอดครับตอนนี้
อ่า เอาไหม
ขอหมวกครับขอหมวก
นะฮะ
เอาบอกให้ตั้มทีนะฮะ มาเดี๋ยวเชิญตั้มฝั่งนี้เลยครับ
เออ
เดี๋ยวให้พูดอะไรถึง
ครับ
ชาวเชียงใหม่สักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้อ้นก่อนแล้วกันครับ
สวัสดีครับชาวเชียงใหม่เด้อ
โอ้ มาตั้งนานแล้วเพิ่งสวัสดี
สวัสดีไปแล้วอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ ดีใจนะครับที่ช่วงนี้เราได้มาปะกันบ่อยๆนะครับก็ยินดีมากเลยเด้อที่ได้มาเจอทุกๆคนนะครับ อ่าก็ เราจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาแอ่วห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนี้นักๆนะครับมาให้นักๆเหมือนตัวนี้เลยนะครับก็ ลอยกระทงนี้ก็อยากจะฝากนะครับว่าจะไปเล่นประทบดังเด้อ เออ
เดี๋ยว
ฮะ
เนี่ยยืนงงอยู่ว่าอ้นพูดอะไรหวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปลให้ เขาบอกว่า ลอยกระทงเนี้ยอย่าเล่นประทัดที่มันดังเกินเกินไป
อ๋อมันจะกระแทกใจพี่เหรอครับผม
เออ ไม่ไม่ไม่ก็คือว่าอยากอยากจะ มันอันตรายอะไรอย่างนี้เป็นห่วงเป็นใยก็ระวังนิ้วขาดอะไรกันอย่างนี้ครับผมนะฮะ
อันตรายดีครับผม
ครับตามเลยครับ
ครับผมตั้มฮะ
ครับให้ ก็จริงๆไม่ค่อยได้มาเชียงใหม่มาทีไรมากับอ้นทุกทีนะครับผมก็วันนี้รู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนวันนี้ที่มาเชียร์ไม่คิดเหมือนกันว่าจะแน่นขนาดนี้
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเซ็นทรัลนี้คนแน่นมากจริง
คนเยอะมากใช่ไหมฮะ
คนเยอะไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเซ็นทรัลนี้อีกบ่อยๆ
มาบ่อยๆครับ
ใช่เพราะว่าคนเยอะแล้วก็น่ารักมาก
ให้มาไหม ให้มาต้องเสียงดังกว่านี้ให้มาไหม
เออ
นี่นะครับ
น่ารัก
อ่ะไหนใครมาจากกรุงเทพบ้างฮะ มีปะโอ้เยอะ
นี่ใครมาจากกรุงเทพ
แหม
มาก
บ้างผมผม
เนียนเลยเนียนเลยบางคนนี่เนียนกรุงเทพเลย
มีเนียนด้วยนะฮะ
แหมเนียนเลย
เออจริงๆยังไงขอเสียงปรบมือให้กับตั้มและอ้นเดอะสตาร์
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เย้ เดี๋ยวให้ตั้มและอ้นไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ
ขอขอขอฝากอะไรหนึ่งอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับขอฝากด้วยนะครับวันที่เจ็ดธันวานี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับไปประกวด The Star สิบกันนะครับไปกันเยอะๆนะ
อ๋อ ใครจะไปประกวดเดอะสตาร์สิบขอเสียงมาแล้ว รู้ไหมรู้ไหมทำไมไม่กรี๊ดบางคนเกินยี่สิบแปดไง
ทำไมเหรอ อ๋อ
ไม่เป็นไรปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าขยายโอกาสเหมือนกันนะ
ใช่
ให้กับคนเนี่ยที่แบบขยายอายุกว้างขึ้นและจะบอกเลยว่าต่างชาติเดี๋ยวนี้สมัครเดอะสตาร์ได้นะครับผม
ครับผมใช่แล้ว
ดูดูอย่างรุ่นเราคริสโตเฟอร์เชฟ
นี่ นะฮะ
เอเซนดีจริงๆเลยฮะ
นะครับก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับไปสมัครกันเยอะๆนะครับปีนี้ก็ขยายอายุนะฮะตั้งแต่สิบห้าปีจนถึงยี่สิบแปดปีเลยนะครับคนที่อายุเกินยี่สิบห้าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับไปประกวดกันเยอะๆเด้อ
ใช่
ใช่ครับยังไงใครที่สนใจนะกับ The Star สิบอย่างที่ตั้มและวันได้บอกไปนะฮะอย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากสมัครนะฮะอย่าลืมติดตามตั้มและอ้นกันต่อไปเรื่อยนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับตั้มและอ้น The Star ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้ ขอบคุณครับเดี๋ยวให้ตั้มและอ้นไปพักผ่อนนะฮะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะกับเซ็นทรัล